คุณเฉียม ผู้อำนวยการสำนักงานการกีฬาแห่งประเทศไทยภาคสี่ ผู้อำนวยการสำนักงานการกีฬาแห่งประเทศไทยจังหวัดพัทลุง คณะกรรมการบริหารสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดพัทลุง หัวหน้าส่วนราชการนักกีฬา ผู้เข้าร่วมกิจกรรมและสื่อมวลชนทุกท่าน กระผมนายสมชาติ รักชุม นายกองค์การบริหารส่วนตำบลพนมวัง รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้รับต้อนรับทุกท่าน สู่กิจกรรมโครงการ PHATTHALUNG Mountain Rain Run สองพันยี่สิบสี่ เพื่อส่งเสริมกิจกรรมการออกกำลังกายอย่างต่อเนื่อง กระผมในฐานะตัวแทนของเจ้าบ้าน รู้สึกภูมิใจในที่ได้มีกิจกรรมดีๆ ทางสำนักงานการกีฬาแห่งประเทศไทยภาคสี่ ให้โอกาสอันดีแก่นักกีฬาจังหวัดพัทลุง แห่งสำนักงานกีฬาแห่งประเทศไทยกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา ได้กำหนดจัดกิจกรรมโครงการ PHATTHALUNG Mountain Rain Run สองพันยี่สิบสี่ ณ โรงเรียนวัดทุ่งขุนหนัง กลางปราณีตมิตรภาพที่ หนึ่งสองเจ็ด ตำบลพนมวัง อำเภอควนขนุน จังหวัดพัทลุง แห่งนี้ กระผมขอเป็นตัวแทนหน่วยราชการและประชาชนชาวตำบลพนมวัง อำเภอควนขนุน จังหวัดพัทลุง ขอต้อนรับทุกท่านด้วยความยินดี และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าทุกท่านจะมีความสุขกับการแข่งขันในวันนี้ ขอขอบคุณครับ